หลังดินเนอร์เราไปเข้าห้องน้ำกันเถอะ
แรงว่ะ ว้า สูตรทิ้ง
นี่
สูตรบวกกูสูตรทิ้งเหมือนกัน
ตัว R
จริงๆ อ้าว
ตัว L ใครเริ่มก่อนไหมเนี่ย
นายเริ่มก่อนสินาย
รอดก็แย่แล้วจ้า
ยอด
เด็กมันจะชนะทางเขาไหมนะ เฮีย
เราไม่เจอเกาหลีเนี่ย
โอ้ยยังเกาหลียัง
รอบนั้นเจออย่างชนะเลยนะ
เออแต่เอาจริงนะพี่รู้สึกว่าพี่ตรงกลางเกาหลีมันชนะเลยนะ
แสดง
รอด เพราะมันต้องแบบไปล้างมันไง
แสดงกี่ใบเอ่ยไล่
สองใบ
อ่อนอ่ะ
หาเข้ามาในสนามได้ปะ
ไล่ฟรีอีกซิลเลเวล3เข้ามาจากกอง
ปกติไม่ค่อยเห็นประโยชน์เท่าไหร่
ให้ไหม
ไม่ให้ เดมิก็อดเลย
ว่าทำไมคือแอร์ตรงนี้
ทำดีมาก
ลองเจนนิเฟอร์นะ
4ลง5ลงผ่านแล้ว
ทำไมไม่ใส่ตู้เย็นอ่ะ
มันมีอยู่ในมือนะ รอเวลาอยู่
ไม่มีโอกาส
เออ
โอ้ยระดม
บ้ามันต้องรอให้เขาทิ้งหมดสิ้นก่อนสิแล้วก็แบบ
แสดงหาให้ไหม
แล้วก็
สองลงค่ะโอ้
ทำอะไรไม่ได้
ย
ให้
แบบ
อย่าเข้าเขา
ไม่ทำแต่เล่นอะไรเงี้ย
แสดงมังกรมืด
อ่า
หาตัวไคเซอร์มืดออกมา
น้ำค่ะ
เฮอร์เลอร์หาเฮอร์เลอร์ดากอน
กักเอาไว้แล้วลูกเจนนิเฟอร์เราตีไปอ่ะ
อ่า
มัน
ตีแล้วจะได้หาขึ้นมือถูกปะ
ความตั้งบินเลยนะแบบ
ใช่เลย
ไหลไม่ได้จากใบ
มันต้องตกชายจากสนาม
เออก็แบบรอให้เขาแบบทิ้งหมดสิ้นก่อน
คือ
ประมาณว่าศูนย์เต็มมือแล้วอะไรอย่างงี้
ถ้าตีตายนี่แปะ เบิร์ดจะหาตัวอะไร
มันต้องถูกหรอกแค่หนึ่งก็กรีดแล้วหา
หัว
ดูก่อน
ไอทอนกับมังกรมืด
Hellish Wyvern
ต้องหาใครเนี่ย หาคนนี้แล้วกันเยอะๆเยอะๆอ่า
หาคนนี้เรามาไล่อีกทีใช่ไหม
ทีบีแม่งไม่มา
เมติก2ใบ5 6ตีให้หาขึ้นมือ ขอไล่
อ่า ใครเธอต้องกี่เวลเนี่ย3เวล
มังกรดินมันตีข้ามลายไม่ได้ หาสเตงให้ไหมเอ่ย
ให้ ไม่หือไม่อือ
เฮ้ยหาผิดกอง หาอัลเทอร์แลนด์เลยหาอัลเทอร์แลนด์
แสลนแสลน
78ลงหาออเดอร์ทาริลูยา
อืม
ผ่านตกชายให้ไหม
ให้ เป็นคนญี่ปุ่น ให้
เอาเทแมทลงชาย
ลากอะไร
ขอลากมังกรมืด1ใบในมือ
อืม จัว
อันนี้จบ sub turn แล้วถูกปะ
เป็นมา
ลากตัวนี้
อืม
แสดงของหามังกรเลเวล5
อืม
นี่ไว้ defense เลย
อืม
ไอ้ปิดเวลามาได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี่โดนหอยทำร้ายนี่หว่า
อืม
ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ
สู้ไม่ได้เละเทะ
สาม
แต่ยัง
ไอ้เหี้ยแต่ว่าตลกอะแบบไอ้เหี้ยดราม่าไอ้เหี้ยแก้เคล็ด
หาอีตาซิลตัวใหญ่ ไม่ติดกี่ใบเอ่ย
สามใบ เสิร์ช
อีตาซิลตัวนั้นเข้ามาแล้วถ้าสู้ด้วยจะเอา
เอา
defense สู้เลยปะ
ดูก่อนอันนี้ก็ซื้อ เอาไม่ใช่ว่ะ
ไม่หนักแต่แม่งทำหน้าอย่างงี้แม่งกวนตีนมากเลยแบบ
ต้องหาใครวะเนี่ย
ต้องนอนสิ
อีกาซิลตัวใหญ่ก็ได้
ยังไม่ได้ดูเลย
เนี่ยคนเนี้ย
หามาแลกใช่ไหม
อยู่คอนเสิร์ตเลิกแล้ว
แต่ว่าจังหวะ
มาแลกเข้ามาพลังเท่าไหร่
คอนเสิร์ตเลิกนั่งเที่ยงคืนครึ่ง
14
พูดถึงถ่านนะ
เที่ยงคืนเลยนะ
15 16 17 18
กูคิดได้ว่าสมัยก่อนเราใช้ถ่านมันเปลืองมาก เกมบอยมันก้อนใหญ่4ก้อนเลยสมัยนี้แทบไม่ได้สัมผัสถ่าน
หา เลยหาเลย แสดงเอาได้
ขอจากอยู่ ไม่รู้ว่ะ
แสดงอะไรใช่ไหม
แต่ว่า ก็เหมือนแบบไปเดินแล้วก็แบบ
แสดงคนนี้สองคนบนมือ
เดินช้าไอ้นี่ลงแล้วก็ เออ
คนนี้เข้ามา
สุดยอดอะนาย ตีเลยไหม
แล้วก็ตึ้งโดนใบแดง
ไม่ตีสินาย
ก็เออมึงโดนกูแล้ว ไม่ได้โดนที่อะไรเลย
4 5 6
ดูหลายรอบมากเลยนะ ไอ้เหี้ยโดนแค่นี้มึงโดนใบแดงเลยวะ
น่าเยอะ
อย่างว่าก็ใบเหลืองอ่ะ
โอ้โหมาฟิลด้วยกันลูกเล่น
ผ่านเลยผ่านเลย
ดูหลายรอบเนี่ยแบบ
อืม
ทำไมน่าโดนใบแดง
อืม
โดนใบแดง
มันไม่ต้องเข้าไปเตะท่านั้นก็ได้
เบิร์ดแพ้แล้ว
ไม่เอาครับ นี่ใส่อย่างนี้เลย
อันนี้ยังเอา attack
มันล่างได้นะ
ยังเอา attack สู้อยู่ใช่ปะ
โอเคโอเค ใช่วิทันคนที่สู้ด้วยสูญเสียบี
คนที่สู้ด้วยสูญเสีย ability พลังเท่าไหร่เอ่ย
นี่ดิ
16 18
แต่ยังเอา attack สู้อ๋อสู้ด้วยสูญเสีย ability
อืม
เมติการ์ด
สามใบสามใบ
ดูไม่ไหว
เด็กนี้มีแพลตินัมด้วย
อืม
ที่พื้นเลยปะเก็บขยะเก็บวางเออ
เอาไปได้มา อยู่มันตั้ง
ชั้นเหรอมันไม่แบบไม่ใหม่ สองเล่ม
สนใจเล่น ไม่มีทั้งสองเล่มเหรอเหี้ย
ตียังไงให้ตายดี
อ้าวคนเขียนแล้วปิดตัวไม่ออก
ไม่ที่สามมีเล่มเดียวแล้วอีกเล่มเล่มค่าปรับเลย รวยแม่งสองเล่มออกทีตังค์พอใช้เลย
สองตีขอลาก
ลากเลยลากเลย
อันนี้คนทันทำอะไรเนี่ย ลอตตี้ใช่ไหม
เอาเดมก้อนออกมาด้วย
ลืมเลยมีก่อนปะ
ลืมเดมิก็อตลืมเดมิก็อต
คนนี้
อย่างน้อยก็มีนะคือแบบ เป็นกูต้องเปรี้ยงไฟไปก่อนแล้วล่ะ
กำลังชอบก็สองตัวนี้
ใส่ตัวน้ำที่มันใส่ทำแดกนะ
3 4 5
ใส่สองใบขึ้นมือสองใบ
ขอระเบิดตัวนี้ และคนนี้
ใส่
อะไรนายมาไงเนี่ย
ไล่ไงตีไล่
เรียกวักน้ำประสาท
อืม
ใช้มีดน้ำแข็งก่อนไง อ่ะมีชาดาบน้ำแข็ง
เห็นเขาบอกว่าไอ้ตัวข้างหลังเก่งมาก
ตายตายงอกไคเซอร์
อุ้ยจ้ะ
ไคเซอร์เบสเท่าไหร่เดิม
นี่ไปยืนหน้าเลยผม บวกตาม Attack Defense ปกติ มากที่สุดในชาย
เมจิกการ์ด3ใบเนาะ
อ่า ใช่แล้ว
พลังเยอะๆ
เมื่อจบทุกเทิร์นตีไล่ฟรี ไว้ถ้าพุ่ง จะรีบบอก
18ระเบิด
18
ก็ใช้ไป5แล้วไง
2 3 4 5
ก็ 8ระเบิด
โอเคโอเค จะแย่แล้วหยิบโจกครับ
โอเค
1 2 3 4 แย่แล้ว
แย่แล้ว
จั่วอีกที
อีกที
ช่วยที
เอ้ยมันได้จั่ว5ใบมันมากสุดในสนามไม่จั่วอีกใบหนึ่ง
โอ้
โอ้อีกใบ เหมือนเดิม
อุ้ยรอดรอดรอด
โอ้รอดรอด
นี่ดราก้อนบาส ในสนามฝั่งใครก็ได้
อืม
อึ้งไปอึ้งไป
โอเคฝั่งนู้นใช้ไป4พาผ่านเอาลงชายแค่นั้นเลย
เขาก็ดูรู้เรื่องนะ
ต้องรวมร่างด้วย
ปรับเขาคุยรู้เรื่อง
โอเคแมทลงชาย
เขาคุยรู้เรื่องว่ะ
แมท ขอไล่ฟรีมังกร1ใบ
ได้เลย
มันไอ้ป๊อปมันแค่เป็นเด็กมีปัญหาว่ะ
ขอไล่ตัวนี้
เนี่ยแหละ
อันนี้ยังสู้ด้วย Attack อยู่ใช่ปะ
เห็นอย่างเงี้ยพอดี
ใช่ใช่
ถ้าเอาคนนี้มายืนไว้ข้างหน้ายืนไว้ข้างหน้าตัวหนึ่งถ้าฝั่งนี้ตีมาอันนี้เลือกอะไรยกเลิกเมติกใช่ปะ
ใช่ใช่
สู้ด้วยจะลบ1อันนี้พลัง16ลบ1 2 3 4 5 6 18โอเคท่านนี้เลย
อยากทิ้งซิลจังเลยทำไงดี
เฮ้ยทำไมนายต้องทิ้งอุมาด้วย
จะทำมันเกินอ่ะมีตั้ง9ใบทีนี้2ใบไปเร็วมากสัก2ตัว
พี่โอกี่เปอร์เซ็นต์แล้วดูให้ รอพี่ใหญ่โทรมา ว่าแล้วพี่ใหญ่
ชั่วโมงนี้ต้องไล่
พอ พี่ใหญ่จากเด็กได้มาบอกว่าจะมาให้ทุกคนเป็นคู่ซ้อมให้ไม่ใช่หรอ มาเลย มาเลย
ห้าก่อน
นั่งไหน
แล้วพี่กีเขาว่าคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างอลังการปะ
อลังการ นอกจากตุ๊ดแล้วยังมีทอมเต็มไปหมด
แต่เธอเยอะปะ
บอกว่าตุ๊ดเยอะ
กระเทยเยอะปะ
กระเทยมี
ไม่เยอะก็แค่
มีเด็กมีแบบมีแต่แบบพาลูกมาลูกของวัยรุ่นอะ
อ๋อ
มันจะมีลูกแบบจับกลุ่มกันแล้วก็แบบพ่อแม่
พี่หน้าทาทาเอกกี้แค่นี้พอละ
ทอมเยอะมาก
ทองเหรอ เอามันดูอะไรวะพี่มอสเหรอ
ทอมไม่ได้ดู
ทอมไม่ได้ ประมาณพวกที่หน้าอะไรเงี้ย
เออร้านอินเดีย
เอ้า6 2 13มามีด้วยเหรอมีทาทาด้วยเหรอ
มีด้วย
ศูนย์
อืม
ทาทาร้องเพลงอะไรบ้าง
เดวัตอวตาร
ร้อง
อืม
ร้อง
56ไล่เดวัตอวตาร
เพลงร้องกันครบแหละแต่เต้น
ทิ้งเฉย
ไปแล้วนะ
อ๋ออ่ะ
หมด
เฮ้ย2 3 4
อืม
เดวัตอวตารเลือกเอาอนุบิส
อาภาพร
อืมอนุบิสเลยอนุบิสเลย
อ๋ออาท้าอ้วนเป็นไทยรอ
เอาใครบ้าง
แล้วแบบอ้วนแล้วเต้นแบบดูมันจะได้ดูแบบลงไปเรื่อยๆแบบ
อนุบิสใช่ป่ะ
อ่าฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเพราะอันยิงไหมยิงไหม
ลำบากลำบากไปไหมอะไรอย่างนี้
เนี่ยได้อ่านการ์ตูนนั่นปะ
เธอไปสี่
ที่
สี่ของอนุบิส
เบลล่ากับ ใครนะเบลล่ากับเออร์ไมโอนี่
อ๋อดูกันที่ดอกโคตรหา
เพราะว่าเดมิก็อตมันทำอะไรไม่ได้
ให้เลยให้เลย
เออ
ตามนี้เนาะ
ที่ไหนไม่รู้บอกว่ามีเซเลอร์มูน
เราได้บิดไหม
จวนหนึ่งใบอย่าเพิ่ง
นี่มันมีคนนี้ได้ใช้
อะไรนะ
ไอเด็กทำปี9อ่ะ
อ๋อเออ
ขอยิง
ไม่พอ
5 6แล้ว
เดี๋ยวเราว่าทีหน้าเล่นอยู่นะ
ใช่
มันเป็นสนุกนะ
ตายของใหญ่
5 6แล้วเหรอ จะมีห้า พลังเท่าไหร่เนี่ย
มากแบบว่า
มันต้องจ่าย2ตีใช่ป่ะโอเคพลัง
มันไม่มีเลเวลไม่เหรอ
18บวก5 23
23
อือฮึ
คือเหมือนว่าถ้าเราต้องการฝึกวิชาไหนเราก็ต้องแบบ มีแบบแต่ละกระบวนท่าถึงตามที่กำหนดไว้แล้วมีพลัง
โซคอร์สเลย
ว่าเป็นฝึกวิชามารก็ต้องมี
แซกไข่
พระธรรม
ตรงนี้เลย
มีความชั่วเยอะถึงจะฝึกได้อะไรอย่างเงี้ย
เอาโซคอสออกมา
เฟซมันก็เอง
นี่เดี๋ยวจะเข้าสำนักอะไรคะทีนี้
หกเท่ากัน
นี่ตีนี่ตีนี่ตายปะเนี่ย
อะไรนะยังไม่เข้ามอไปเหรอวะ
คนนี้ตีคนนี้ตายปะ
ตายตาย บวก14แล้ว
ไม่เป็นนักดนตรีอะ
นักหมักหรอเออนั่นแหละ
ตาย
ทำไมนายต้องโซคอสเราด้วย
เดี๋ยวเราสู้ไม่ได้
ฝั่งนี้ใช้ไป6ฝั่งนู้นใช้ไป5
หกเหมือนกันหกเท่ากัน
อ๋อ6เท่ากันด้วย
ใช้ไปสี่ห้าหกตัวคอยคนนี้เลย
นายถือวินดอมไหมอ่ะ
ไม่ถือ
เรามั่นใจว่านายถืออ่ะ
เมื่อกี้ตอนแรกคือเขามีของที่มันต้องฝากพรีเซนเตอร์ให้มัน
แก้วเอา
กูไม่ได้บอกว่ากูเป็นพรีเซนเตอร์เขาก็เลยไม่ได้ให้กูมา
เทิร์นเดอะทิกเลย
มาวันหลัง
นี่
สั่งเอามานี่สั่งโต๊ะที่เลยนะ
อ๋อถูกแล้วแหละ
กินหมดแล้ว
ที่เขาบ้าไปแล้ว
เอาเลยอยากฆ่าคนไหนเอาเลย เรายอมนายแล้ว
ที่แต่ต่อพรีเซนเตอร์ฝากอะไรมาโต๊ะเก้าอี้ว่าไป จะมายังไง
มีวิดดอมเลยเหรอ
Yes sir
สวยสลัด
ได้
ตายตาย
เยี่ยมมันก็ต้องตีแหลม
ไอเบนก็ตอแหลไม่ออกมา
ได้มา4 MP แทน
อ่ะลองไป
มันบอกมันจะมาไม่เหรอ
ไม่คิดว่าจะมีวิดดอมนะเนี่ย
คอนเสิร์ตเมื่อวานแบบพอเป็นนักร้องมันร้องอะไรเงี้ยก็เปิด music เก่าๆเปิดแบบไอ้
ถ้าไม่งั้นเรากะจะโดนรีบ
เก่าๆแล้วก็มีแบบ
คงไม่ได้แล้ว
ทา
ใช้ไป8แล้ว
จักรยาน
ได้มา4
เพียงเพื่อนแบบว่า
แถมเซอร์แถมเซอร์
เลยวะ
แถมเสิร์ฟ
แบบว่า
แถม
ทาทาที่แบบฟิวชั่นกันได้3คนปัจจุบัน
แรงเออมีใครกัดนางวะ
นะกัดตลอด
จริง
เจอ่ะกัดตัวเลยวะ
กัดนัวเอ็กกี้ก็แรดมากแรด
ไม่จิกการ์ดกี่ใบเลย
แรดที่หมาจับตูดเพื่อนอะไรเงี้ย
นี่มึงไปดูอะไรกันเนี่ย
สองใบ
6-2ดูดารา
เอ็กกี้มีแต่งชุดตีนา
ได้เสิร์ฟเสิร์ฟคนนี้เสิร์ฟคนนี้
แบบว่า
เสร็จคนนี้มาอ๋อขึ้นมือใช่ปะ
แรงมาก
เอาอะไร
เดี๋ยวก่อนนะจั่วมาหรือยังจั่วมาแล้วจั่วมาแล้ว
ไม่ได้เราต้องเอาใบจั่วก่อนเสิร์ฟพัฒนาหมด
รอบดารามีแต่ดาราแถวข้างหน้าแบบแถวเอ็กแซก
0 0มี4 MP เหลือ3ไล่ลิลิต
แป้งออนจิราแป้งออนจิรา
ลิลิต
เต้นมาแดงแดงข้างๆคนแรก
ดูอะไร
นายเราทำเราอีกแล้ว
เอาลืมตามไม่ได้
เราลิลิตไงนายโซคอส
ทิ้งทิ้ง
ทิ้งทิ้ง
แทบจวน
ตอนไล่แท็บจัว
ขาดตัวอะไร
อ่า
อัปปี
รีมูฟ
ฉลาม ฉลามฉลามฉลามมี
เตรียมอุปกรณ์ในการทำนายล่วงหน้าไว้ได้เลย
มูฟเลยเนาะ
มูฟเลย
ขวาคืออยู่
เปิด
สี่ค่ะแถมใช่ไหมคะ
อ๋อไล่จากกองใช่ปะ
อ่า
ต่อให้เอา Alterant ออกมาแล้วก็ค่อย
ซองหนาเนี่ย
remove Alterant ได้ปะ
มันนำเข้ามา
จัดให้ผมกันแล้ว
อ๋อนำถ้างั้นขอ move เลย
ไป ดูหน้าผมเนี่ยดีแต่กระจกไม่แตก
ใช้ไป
3แล้วเหลืออีก1เอง
ดีนะมือกูเข้ม
เชนเดอร์เวิลด์เลยไปมูฟลิลิท
ผ่านแล้ว
ก่อนผ่าน
นี่วันนั้นขาแม่งเอียงกูเว้ย
ก่อนผ่าน
เราจะเปิดอ่ะ
เสียใจเลย
ขาเปิดโอลี่โวออกไปแล้ว2ใบกูไม่รู้กูจะเปิดเซียนทำไมออกแล้วกูก็จะเปิด ได้ออเดอร์ทารีฟอยในซองเดียวกูก็เลิกเลยวิ่งหนีเลย กี่ซองเอาซองไปสองซอง ได้สองซองอันนี้เนี่ยนี่
เชนเดอร์เวิลด์รีมูฟ ไม่แท็บจัว
เด็กสูง ไม่น่าเด็กสูงแล้วเรียนมาตั้งแต่ตอนที่สุด
เอาเลยเอาเลยไม่ต้องไป
แล้วก็ถวายที่จบชาย
มา
5 สปี
นี่ไงฉลาม
เหลืออีกหนึ่ง
สีแดง
เพราะว่า
ใบบนสุดเป็นใบที่หนึ่งเอาใบที่เท่าไหร่คะ
มิติกอะ
หนึ่งสองสาม
นึกว่าโฮลี่เวิลด์
ที่สาม
ใบที่สามนะคะ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
อืม
ว่าเอายาคอยมา
อยู่ในตู้อยู่แล้วอะ
คนนี้ถ้า มีต้องมีอีกคนคนนี้เอา defense สู้ได้หรือยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เอา defense สู้แล้ว
อ่าใช่ใช่
ฝั่งนู้นใช้ไปเท่าไหร่แล้วสี่
ไปสี่
แดง
เดี๋ยวหาขายแล้วอยู่
เนี่ยมันแดง
เข้าเธอไงเข้าเลยเปล่า ไม่ทำนะ สีแดงนะคะ
นี้ไม่กลับมาสู้ที่คอม
กูนั่งทำอีกแล้ว
defense เท่าไหร่เอ่ย
มึงออก
กันตัวไหนตีแล้วกันสวนไหม
ตัวนี้
จ่ายเท่าไหร่จ่าย3ใช่ปะ
อืม
โอเคอันนี้ตีพลังเท่าไหร่เอ่ย
นี่เป็นไง
บวกมากสุดในชาย บวกอย่างละ14กับ15
เราว่าตำรวจน่าจะโอเคกว่าราชการ
ก็เป็น defense
28
28
defense 30
defense 30
31
กูนั่งทำงานถึง5 โมงเย็นอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็ late แบบ
มีพลัง16 17 18สู้ด้วยลบ1 2 3 4 5 6 7
ไม่น่าถึงนะ
8
ใกล้ถึงนี่ไง
นับเป็นบวกเลยนะ
17บวก8เป็น25
ผ่านเลย
ปีเตอร์
แล้วเร็วใช้ที่สาม
โคตรถามพี่หมูว่าพี่ไปโพสเล่นเนี่ยแข่งแกมมาเตอร์กัน5 คน
ถ้าวิทัศน์ปุ๊บ วิทัศน์จะเหลือ16อันนี้เอา attack สู้ อันนี้ attack ถ้าตัวนั้นเด้งมาจะเป็น14
อืม
หลุดอยู่แล้วแพ้เลย
56แค่นี้ฝั่งนู้นใช้ไปนี่แล้ว
ก่อน
ผ่านขอไล่
อืม
แยกตัวดีกว่าไม่ไหว
อันนี้ตกชายตกชายเด้งเข้ามา
มาขนาดนี้สัตว์รอดแล้วกูอยากเสมอเล่นต่อแพ้เลย
ไม่อ๋อ อันนี้มีท่าตีออด้วย
อืม
โอเค โอเค อย่างนี้แหละผ่านเลย
นี่เห็นยังไม่หมดเหรอ
จั่ว
MP เหลืออะไรไม่ได้
ถ้าอุบิเหตุขึ้นมานะ
อีตัวเนี้ยน่า
ซ้ำแตกเนี่ย
สามแล้วดิ โอเคแล้วนะ
ออกเวลา
แล้วเธอได้จั่วยังไง
แกได้ตัวอยู่แล้ว
เขาเธอรีเจนยัง
ถ้าเกิดสองตัวแบบนี้
ง่ายเนี่ย
เขาก็ตีแบบไม่เข้ารีเจน
นอตตี้
เอ้ยมาลอตตี้ฉันทำไมเนี่ย
ชุบใครเอ่ย
คนนี้
อ่อนมาจุกเลย
เอาสิเธอก็ตอบไม่ได้หรอก กูมีหลายตัวอีดอก อย่าเข้ามาอีกแปดปี
ไม่อยากใช้เลย แต่ก็คงจะต้อง
ต้องใช้แล้วล่ะ
ปรากฏว่าโดดมารักษา
น้ำแม่หรือวิช
มิสติกการ์ด
ดีเลย